ในคลิปนี้แก้วจะสอนตีสามดาว ความท้าทายโจรสลัด ความท้าทายนี้ไม่ง่ายเลย แต่แก้วก็มีวิธีเข้านะครับที่จะเก็บสามดาวได้ ก็ตามแก้วไปดูกันเลย เดี๋ยวแก้วจะอธิบายก่อนครับว่าแก้วเข้ายังไง แล้วก็ตอนท้ายแก้วจะตีจริงให้ชมกันครับผู้ชมท่านใดที่จะรับชมนะครับเลือกรับชมได้นะครับจะดูแก้วสอนตีก่อน หรือจะดูตีจริงก็กอไปได้เลย เราจะเริ่มมาครับแก้วแนะนำว่าให้เราใช้สเกลลี่โดนัทไปที่ปราสาทแคนก่อน เพราะว่าถ้าเราพลาดนะครับเราจะได้ไม่เสียเวลาตรงจุดอื่นเนาะเราจะได้เอาใหม่ได้เลยนะครับ การเล่นสเกลลี่โดนัทครับคือเราจะปล่อยน้ำยาโครงกระดูกครับลงไปที่ปราสาทแคนป้อมอินทรีและใช้ยาบ้ากับน้ำยาล่องหนครับล่องหนไป โดยแก้วจะแนะนำนะครับเดี๋ยวแก้วจะขึ้นจุดไว้ให้นะครับ จุดที่เราจะปล่อยยาบ้าลงไปคือตรงนี้ครับคือตรงนี้เลยครับแล้วก็เราจะปล่อยน้ำยาโครงกระดูกลงไปอย่างไวเลยครับที่มุมซ้ายของปราสาทแคนแล้วก็มุมซ้ายของ อ่าป้อมอินทรีนะครับแล้วเราก็ปล่อย ทางฝั่งน้ำยาล่องหนลงไปตรงนี้เลย ก็จะเป็นจุดที่แก้วขึ้นไว้นะครับ สี่จุดห้า วินาทีนะครับน้ำยาล่องหนจะหมดนะครับประมาณ สี่ วินาทีเนี่ยเราก็ปล่อยขวดใหม่ลงไปได้เลยอ่ะแก้วจะเข้าเข้าชมกันครับปล่อยยาบ้า น้ำยาโครงกระดูกแล้วก็น้ำยาล่องหนครับลงไป ก็จะล่องหนลงไปนะครับแล้วก็จะปล่อยลงไปเพิ่มอีกหนึ่งขวดเลย แล้วก็ป้อมปราสาทแคนและป้อมอินทรีนะครับก็จะพังลงไปนั่นเองถ้าหากว่าสองป้อมนี้ไม่พังลงไปให้เอาใหม่เลยนะครับเมื่อพังลงไปแล้วนะครับเราจะเข้าต่อไปให้ชมนะครับทำการใช้พ่อมดครับลงไปด้านขวาจุดที่แก้วขึ้นไว้นะครับลงไปสี่ตัวเลยเพื่อที่จะโจมตีกับป้อมเทสลานะครับก็จะโจมตีได้แล้วก็มาด้านซ้ายนะครับเราจะทำการใช้ มังกรไฟฟ้าลงไปนะครับที่เก็บทองคำนะครับปล่อยลงไปด้านขวาของธงเสาเสาธงโจรสลัดนะครับปล่อยลงไป แล้วก็จะโจมตีเข้าไปนะครับจากนั้นเราจะปล่อยโกแข็งลงไปที่ป้อมเทสลาเลยนะครับแล้วก็ปล่อย ยาบ้าลงไปที่มังกรไฟฟ้าเลยก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตีป้อมอิฟโรได้นั่นเองโอเคจะเข้าไปนะครับแล้วก็จะไปด้านขวานะครับดูเหมือนว่าอิฟโรจะพังลงไปแล้วแล้วก็ต่อไปนะครับเรามาด้านซ้ายครับตรงนี้ตรงนี้นะครับจะมีป้อมผู้อยู่ครับเราจะปล่อยซุปเปอร์นักขว้างหินลงไปหนึ่งตัวนะครับแต่ว่าเราจะต้องปล่อยก๊อปปี้รับลวงครับลงไปที่ที่เก็บทองคำด้านบนก่อนเลยมันจะตีสามทีนะครับแล้วก็ปล่อยซุปเปอร์นักขว้างหินลงไปมันจะขว้างหินลงไปด้านล่างครับไปโดนป้อมพูบแล้วก็ป้อมมอนต้าธนูรวมทั้งป้อม เครื่องกวาดอากาศด้วยนั่นเอง จากนั้นครับเราจะทำการเช็คกับดักเลยโดยเราจะลงมาด้านล่างก่อนครับตรงนี้จะมีทางฝั่งของกับดักทอร์นาโดครับเราจะปล่อยลงไป โอเค แล้วก็เราจะใช้ก๊อปปี้รับลวงลงไปตรงนี้หนึ่งตัวนะครับก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็โดนทอร์นาโดด้วย แล้วก็ด้านซ้ายนะครับเราจะปล่อยก๊อปปี้รับลวงลงไปหนึ่งตัวตรงนี้นะครับจะเข้าไปและจะได้กับดัก กับดักสองอันนะครับก็เป็นกับดักระเบิดยักษ์ครับแล้วปล่อยลงไปด้านซ้าย ด้านซ้ายนะครับโอเค หลังจากที่ผู้ชมได้เรียนรู้วิธีเข้าไปแล้วนะครับเราจะมาลงจริงกันครับคุณผู้ชมจะต้องลงให้ไวที่สุดเลยเพื่อที่จะทำให้ทันเวลาเนาะการเข้านะครับเราจะทำการเข้าก็จะปล่อย ยาบ้าลงไปนะครับปล่อยน้ำยาโครงกระดูกลงไปแล้วปล่อยน้ำยาล่องหนลงไปนะครับเพื่อที่จะใช้สูตรสเกลลี่โดนัทเนาะจากนั้นก็จะปล่อยลงไปเพิ่มอีกหนึ่งขวดเลยก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตีปราสาทแคนและป้อมอินทรีได้จากนั้นนะครับเราจะเข้าด้านขวาปล่อยพ่อมดลงไปสี่ตัวนะครับโจมตีกับป้อมเทสลาปล่อยมังกรไฟฟ้าลงไปนะครับแล้วก็เตรียมใช้โกแข็งลงไป โกโกเลมน้ำแข็งก็ปล่อยจะปล่อยลงไปที่ป้อมเทสลาเลยนะครับและเราก็จะปล่อยยาบ้าลงไปที่มังกรไฟฟ้าเลย แล้วก็จะโจมตีตรงนี้ได้นะครับจากนั้นเราจะปล่อยทางฝั่งของ ก็บิลลงลงไปนะครับด้านในแล้วก็ปล่อยซุปเปอร์นักหินลงไปนะครับเราเช็คกับดักเลยโดยเราจะทำการปล่อย บาเวเรียนนะครับลงไป เพื่อเช็คกับดักทอร์นาโดเลยนะครับแล้วก็จะทำการใช้กอบบินนะครับลงไป โอเคจะเข้าไปนะครับแล้วก็เราจะเข้ากันครับโดยเราจะเข้าจากทางด้านไหนก็แก้แนะนำนะครับว่าให้เข้าจากทางด้าน ด้านบนลงมานะครับเราจะปล่อยซุปเปอร์ขวาลงไปก่อน แล้วก็จะปล่อยแม่มดลงไป ปล่อยคิงควีนบอเดนเจ ซุปเปอร์นักขว้างหิน แล้วก็นักขว้างหินลงไปนะครับปล่อยเนลักหัวลงไปเลยก็จะเข้าไปกันครับจากนั้นจะโจมตีป้อมอินโฟได้นะครับก็จะพังลงไปส่วน skill คัมภีร์มตะนะครับจะใช้ตอนไหนชมจะใช้เลยนะครับหรือว่ายังไม่ใช้ก็แล้วแต่เลยนะครับแก้วคิดว่าจังหวะนี้นะแก้วจะใช้เลย ก็ทำให้เจ๊เป็นอมตะชั่วคราวนะครับแล้วก็จะเข้าไปรวมทั้งทางเรานะครับจะแยกไปสองฝั่งไปทางด้านซ้ายด้านขวาครับก็สามารถที่จะโจมตีได้เลยนะครับแก้วปล่อยมินเนี่ยนลงไปช่วยใช้มาริทูดาลงไปเลยแล้วก็ด้านซ้ายครับจะมีเป็นปลาหินกับเจไปด้วยกันครับแล้วก็ด้านขวาจะมีคิงควีนควีนอยู่ด้านไหนเนี่ย ควีนของแก้วนะครับน่าจะอยู่ด้านขวานะแก้วมองไม่ค่อยเห็นนะครับตาไม่ค่อยดี โอเคจะเข้าไปนะครับแล้วก็จะลงมากันนะครับโดยเราจะเข้าไป และควีนจะเข้าไปนะครับโดยตอนนี้เรามีดิกกี้ครับที่เป็นตัวช่วยอย่างดีเลยนะครับจะเข้าไปช่วยแล้วก็จะมีพอยซอนลิซ่านะครับเป็นกิ้งก่าอสรพิษนะครับเราสามารถที่จะใช้ skill หายตัวได้นะครับแต่ตรงนี้จะมีทอร์นาโดนะครับก็อาจจะเจอทอร์นาโดได้นะครับเราก็จะเข้าไป แล้วก็จะทำการใช้ skill หายตัวของ queen ครับเข้าไป เดี๋ยวแก้วจะใช้ครับรอทอร์นาโดก่อนนะ โอเคเราใช้ skill หายตัวเลย แล้วก็โจมตีเข้าไปที่ป้อมปืนใหญ่นะครับ ก็จะเข้าไปนะครับ แล้วด้านซ้ายก็จะมีเป็นป้อม X-Bow queen จะลงมานะครับ แล้วก็จะมีป้อมธนูครับที่เหลืออยู่ เราก็จะได้สามดาวนั่นเอง เห็นไหมครับว่าเวลาค่อนข้างสำคัญเลยนะครับ ถ้าเราลงช้าอาจจะไม่ได้นะครับ แล้วก็ความท้าทายนี้นะครับเป็นความท้าทายที่ค่อนข้างยากครับ แก้วลองหลายตานะครับ ก็ไม่ใช่ทุกตาที่แก้วจะได้สามดาวนะครับ แต่มันก็ได้ค่อนข้างบ่อย แก้วก็เลยนำมาฝากกันครับ ถ้าคุณผู้ชมจะเติมเกมอย่าลืมใช้โค้ดแก้วกล้านะครับ
All the best of the best, we will not back down our rest. Till we drink from the cup of the winner. Hey, clash tonight, clash tonight.